ดูข่าวจากโหนกระแสจากข่าวสดเขาโพสต์เขาบอกลุงพลมั่นใจ100 ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับล้านเปอร์เซ็นต์รอดแน่ ทนายความก็มั่นใจ100%เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ว่าทั้งลุงพลแล้วก็ทนายความไปเอาความมั่นใจวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องคดี น้องชมพู่ กับลุงพลป้าแตนอ่านคำพิพากษาแล้วมีรายงานข่าวเมื่อคืนนี้ผมนั่งฟังนะครับทนายความของลุงพลครับ ทนายอะไรธรรมรังสีเขาก็นั่งตั้งโต๊ะแถลงข่าวผู้สื่อข่าวเต็มเลยเขาบอกว่าคดีนี้เขามั่นใจ 100% ครับ ลุงพลก็มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ ดูข่าวจากโหนกระแสจากข่าวสด เขาโพสต์เขาบอกลุงพลมั่นใจ100 ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับล้านเปอร์เซ็นต์รอดแน่ ทนายความก็มั่นใจ 100% เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ว่าทั้งลุงพลแล้วก็ทนายความไปเอาความมั่นใจมาจากไหน ศาลก็ยังไม่ตัดสินเลยแต่ว่าทนายความลุงพลก็มั่นใจ 100% ลุงพลก็ล้านเปอร์เซ็นต์ มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่าวันนี้ชนะแน่ ก็เป็นความมั่นใจของทนายความจำเลยและก็ตัวจำเลยคือลุงพล ผมก็ฟังเขาแถลงข่าวนะ เมื่อคืนนี้เขาแถลงข่าวก็ฟังทางช่อง 8ของคุณพุทธอภิวันเมื่อวานนี้ทีมงานของคุณพุทธอภิวันก็มาสัมภาษณ์ผมเรื่องคดีลุงพล สรุปใจความสำคัญ นะครับ นะทนายความลุงพลเขาบอกว่าหนึ่ง ลูกความเขาไม่ได้กระทำความผิด ใครฆ่าน้องชมพู่ก็ไม่รู้เขาไม่รู้แต่ลูกความเขาไม่ได้ทำความผิด เขาว่าอย่างนั้นนะข้อแรกนะเพราะฉะนั้นลูกความก็โดนใส่ร้าย นะครับข้อสองตำรวจไม่มีพยานหลักฐานอะไรเลยที่จะมาพิสูจน์ว่า จำเลยคือลุงพลเนี่ยกระทำความผิดอันนี้นี่ทนายความจำเลยนะ ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ยตำรวจจะสั่งฟ้องได้ยังไงศาลจะออกหมายจับได้ยังไงอัยการจะฟ้องได้ยังไงอันนี้ ก็ว่ากันไปนะครับทนายความจำเลยก็บอกตำรวจไม่มีหลักฐานอัยการไม่มีหลักฐานที่จะมาพิสูจน์ว่าลูกความเขาทำผิด นะในทางกลับกัน ถ้าไม่มีหลักฐานตำรวจก็แจ้งข้อหาไม่ได้ ตามวิอาญามาตรา 134 ตำรวจต้องมีพยานหลักฐานตามสมควรจึงจะสามารถแจ้งข้อหาได้แต่ทนายลุงพลบอกตำรวจไม่มีหลักฐานแจ้งข้อหาลูกความผม ลูกความผมไม่ได้ทำผิด ผมก็สงสัยเหมือนกันนะผมก็ไม่รู้ว่าใครพูดจริงพูดเท็จก็ว่ากันไป เป็นทนายจำเลยก็ต้องเชียร์จำเลยธรรมดา นะอัยการสั่งฟ้อง ไม่มีหลักฐานอัยการก็สั่งฟ้องไม่ได้นะถ้าไม่มีหลักฐานไปสั่งฟ้องอัยการก็จะโดนมาตรา 157 ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกลั่นแกล้งผู้อื่นจำคุก10 ปีนะครับ นะหรือว่าอัยการจะกลั่นแกล้งลุงพลหรือเปล่าก็ว่ากันไป ศาลก็ออกหมายจับนะ โดยทั่วไปก่อนที่ศาลจะออกหมายจับลุงพลศาลต้องมีหลักฐานพอสมควรนะน่าเชื่อว่าทำผิดจริง ถ้าไม่มีพยานหลักฐานศาลก็ไม่ออกหมายจับแต่คดีนี้ศาลออกหมายจับไป3ข้อหาพรากเด็ก ทอดทิ้งเด็ก แล้วก็ทำลายสภาพแวดล้อมศพ ออกหมายจับไป3ข้อหาเท่าที่ผมจำได้เมื่อปี 63-64 มันก็น่าจะมีพยานหลักฐานพอสมควรว่า ลุงพลน่าจะได้กระทำความผิด นะอันนี้ก็ต่อไปทนายความลุงพลก็ แถลงความด้วยแถลงข่าวด้วยความมั่นอกมั่นใจ เตรียมฉลองกันแล้วครับ ลุงพลและทนายความเตรียมฉลองชัยชนะชุกรู นะก็นะเตรียมฉลองชัยชนะ ทนายความบอกว่าคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานไม่มีใครเห็นเลยลุงพลเป็นคนเอาตัวเด็กไป ลุงพลสามารถอ้างฐานที่อยู่ได้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการลักพาตัวเด็กเพราะฉะนั้นข้อหาพรากเขามั่นใจว่าหลุดแน่นอน ถ้าข้อหาพรากหลุด ก็หลุดทุกข้อกล่าวหาทนายความเขาว่าอย่างนั้น นะเขาว่าอย่างนั้นแต่ฝ่ายตำรวจเขาบอกว่าเขามีหลักฐานมีคนเห็นเลย ว่าลุงพลอยู่กับเด็กคนสุดท้ายและนะครับแล้วก็มีพยานยืนยันว่าลุงพลนี่แหละ จะเป็นคนพาเด็กไปถึงแม้จะไม่เห็นโดยตรงแต่เป็นพยานแวดล้อม นะครับนะเขายืนยันเลยเห็นตรงนั้นเห็นตรงนี้เห็นเชิงเขาเห็นนั่นเห็นนี้ แล้วก็ลุงพลก็ท่าทางมีพิรุธ นะอะไรต่างๆพูดจาก็ไม่อยู่กับร่องกับรอย นะวลีเด็ด ความจริงพูดหลายครั้งไม่จำเป็นต้องเหมือนกันอันนี้ก็เป็นพยานของทางฝ่ายอัยการส่วนลุงพลก็บอกว่าทนายลุงพลก็บอกไม่มีใครเห็นตอนลักพาตัวเด็กไปหลุดแน่หลุดแน่จุกรูหลุดแน่ ทนายลุงพลบอกว่าน้องชมพู่เนี่ย นะ เดินขึ้นไปบนเขาก็เพราะว่าหมาพาไปออกนะก็พูดง่ายๆว่าหมาทำให้น้องชมพู่ตายนี่แนวทางการต่อสู้ของทนายของลุงพลเขาว่ากันนะ เขาก็ว่ากันไปครับ นะก็ว่ากันไปเขาก็บอกว่าหมาเนี่ยพา ใครฮะ พาน้องชมพู่ไปตายบนอะไรเนี่ยบนภูเหล็กไฟนะครับก็ว่ากันไปนะครับนี่ก็ว่ากัน นะฝ่ายตำรวจก็บอกว่าเอาผู้เชี่ยวชาญมาทดสอบเดินแล้วเดินไม่ได้แล้วครับเด็ก3 ขวบไม่สามารถจะเดินขึ้นไปถึงภูเหล็กไฟได้ นะเราก็ไม่รู้จะเชื่อใครนะจะเชื่อตำรวจหรือจะเชื่อทนายลุงพลก็ว่ากันไปต่อไป นะไอ้เส้นขน3 เส้นในรถกระบะ ทนายของลุงพลก็บอกว่าตำรวจอยู่ดีๆก็ไปค้นมา ไม่เคยแจ้งให้ลุงพลทราบ การได้มาซึ่งพยานหลักฐานเนี่ยไม่ชอบโดยกฎหมาย ไปได้มาได้ยังไงเนี่ยดูมีพิรุธ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเอาหลักฐานชิ้นนี้เนี่ยมาพิสูจน์ความผิดลุงพลไม่ได้งั้นก็ทำคดีกันยังไงไม่รู้ครับ นะดองเป็นเกลือเลยโรงพักปากเกร็ดนะคดีนมเน่าแล้วก็มีอีกหลายคดีนะ แล้วก็ไอ้พวกปลูกผมปลูกอะไรพวกนี้อย่างนี้ก็มีหลายคดีนะ ปลูกไปปลูกมา จากเดิมหัวล้านจากเดิมหัวเถิกกลายเป็นหัวล้าน นะครับก็ต้องมีคดีความฟ้องร้องกันเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่นะพ่อแม่ให้มาแค่ไหนก็แค่นั้นนะ ก็ฝากกันไว้นะฮะ พ่อแม่ให้มาแค่ไหนแค่นั้นอย่างผมเนี่ย เกิดมารูปชั่วตัวดำก็ตามนั้นแหละ เราเป็นยังไงหน้าตาอัปลักษณ์ก็เป็นไป นะพ่อแม่ให้มาแค่ไหนแค่นั้นครับ ไม่ต้องไปรอเลยอะไรมากครับ นะรอดอกก็พอแล้วจุกรู ชีวิตเรานะครับถ้าเกิดว่าอยู่กับความจริงชีวิตแม่งก็ไม่มีความทุกข์อะไร แต่ถ้าเกิดอยู่อะไรต่างๆที่มันฝืนลิขิตนะ จนก็ทำตัวรวยแม่งก็ทุกข์ ขี้เหร่ทำตัวหล่อก็ทุกข์ ขี้เหร่ทำตัวสวยก็ทุกข์ แย่งผัวชาวบ้านเขาก็ทุกข์ ตอนนี้ก็มีพวกไลฟ์โค้ชต่างๆนะ ทำตัวเป็นคนแนะนำนะวิธีการจีบผู้หญิงวิธีการหาผัวหาเมีย นะบอกให้ผู้ชายมีเมียสองคนมีโลกสองใบครบซ้อนให้ผู้หญิงมีผัวสองคน คนพวกนี้นะครับถือว่าเป็นการกระทำที่แนะนำให้คนทำผิดศีลธรรมมันดี นะครับคนเราต้องผัวเดียวเมียเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากกระทรวง ดิจิทัล นะครับกระทรวงดีนะครับ ก็ใครเป็นรัฐมนตรีล่ะ พรรคเพื่อไทยไม่ใช่หรือ นะไปดำเนินการนะครับ นะจัดการพวกไลฟ์โค้ชพวกนี้ นะครับมาสอนได้ยังไงให้มีเมียสองคน สอนได้ยังไงให้มีผัวสองคนคบซ้อนคบอะไรต่างๆนะครับครอบครัวมันก็ชิบหายกันหมด นะวันๆทุกวันนี้ก็ยิงกันตายหาทุกวันอยู่แล้วนะครับยังไปสอนให้ทำผิดศีลธรรมหวังเพียงยอดไลค์หวังเพียงเงิน นะคนพวกนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่อยากจะบอกนะว่าพวกมันเป็นใครเพราะว่าถ้าเราไปเอ่ยชื่อคนที่ไม่ดีเท่ากับไปส่งเสริมให้คนเข้าไปดูมันเยอะขึ้น เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับเมื่อวานนี้มีนักข่าวมาสัมภาษณ์ช่องอมรินทร์ทีวีมาสัมภาษณ์ผมก็บอกแล้วแบบเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัล พรรคเพื่อไทยนะครับ นะสั่งการให้พนักงานเจ้าที่ไปยื่นคำร้องต่อศาลให้ระงับการเผยแพร่ลบข้อมูลออกจากระบบคอมพิวเตอร์ เพราะเป็นการกระทำที่มันส่งเสริมให้ครอบครัวเขาแตกแยก นะ หวังเพียงความดังความเงินหรือเปล่าหรือหวังเงินหวังทองพวกคนพวกนี้ก็เรียกคนที่ไม่ได้มีความรับผิดชอบต่อสังคมก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ไอ้พวกเคาะประตูห้องอะไรต่างๆนี่ตอนนี้ก็เยอะ เมื่อเช้านี้ก็ดูข่าวมีคนไปเคาะประตูห้อง เคาะไปเคาะมาคุณป้าอายุ63กระโดดลงมาเกือบตาย นะเขาเกิดความกลัวอยู่ดีไปเคาะประตูห้องเขา เพราะนั้นการเคาะประตูห้องจนเขาต้องกระโดดลงมาแต่ไม่ตายคุณป้า นะเพราะฉะนั้นทำไมจำเป็นก็อย่าไปเคาะประตูห้องใครเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ดีๆดึกๆดื่นๆไปเคาะประตูห้อง นะน้องนักศึกษาปริญญาเอกก็ไปเคาะประตูห้องเขาก็ตกลงมาตายเพราะฉะนั้นตำรวจก็ควรจะแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเล็งเห็น เพราะถ้าคุณไม่เคาะประตูเขาก็ไม่กระโดดลงมาตายคุณป้าก็เหมือนกันกระโดดลงมาแต่ไม่ตายครับ นะการเคาะประตูห้องเนี่ยมันทำให้คนตกใจ นะนอนอยู่เหมือนผมเนี่ยมีใครมาเคาะประตูบ้านผมก็ต้องกลัว ผมก็ต้องปีนเนี่ยผมก็ต้องกลัวตายอะธรรมดา นะเพราะฉะนั้นก็ฝากนะ ฝากเรื่องเคาะประตูนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องอันตรายนะฮะ เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องไอ้แก๊งช่างกลนะครับ ไอ้แก๊งช่างกลเนี่ยเที่ยวไล่ยิง ครูเจี๊ยบไล่ยิงน้องหยอดเนี่ยเมื่อวานนี้ชื่นชมตำรวจนครบาลตำรวจภูธรภาค 5และตำรวจทุกคนนะครับ ทำงานด้วยความตั้งใจจับคนร้ายได้หมดนะครับ นะไอ้ช่างกลอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นภัยสังคมอย่างร้ายแรง ไปรวมตัวกันแล้วก็ นะเป็นอ้างยี่เป็นซ่องโจร แล้วก็ไปฆ่าคน คนไหนยิงแล้วไม่ตายก็สั่งให้ยิงซ้ำ โดยเฉพาะไอ้เลาะ ซึ่งตำรวจกำลังจะจับได้วันสองวันนี้ผมได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวตำรวจ เดี๋ยวก็จับไอ้เลาะได้นะครับ ยิงเสร็จปุ๊บ มันบอกว่ายิงซ้ำไม่ตายเลยสุดท้ายน้องหยอดตาย สมใจมันเลยนะ ฆ่าคนตายแล้วมันได้อะไรผมก็ไม่เข้าใจนะก็ฝากพ่อแม่ดูแลคนเหล่านี้ด้วยนะครับ หลงผิดหลงทางไปนะครับอายุ20กว่ากันเอง วันๆไม่ทำอะไรละฆ่าคนพอฆ่าคนเสร็จก็มาทับตาฟันเฟือง ฆ่า1ศพก็ได้1ฟันเฟือง2ศพก็ได้2ฟันเฟืองบางคนมีถึง5ฟันเฟืองฆ่ามาแล้ว5ศพ ฟังแล้วไม่น่าเชื่อว่าประเทศไทยเรา มันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยครับพี่น้องครับ รายการทนายคลายทุกข์ก็เป็นรายการเตือนภัยนะครับ เจอพวกนักเลงพวกวัยรุ่นช่างกลมองหน้าอะไรก็ต้องระวัง นะครับระวังนะฮะขับรถปาดหน้าเขาฆ่ากันตาย นะจอดรถขวางหน้าบ้านก็ไล่ยิงเช่นที่อยุธยาก็ไล่ยิงนักข่าวจนตายจอดรถขวางร้าน โต้เถียงกันขับรถมอเตอร์ไซค์ไล่จี้ตามมานะกรณีนายจิ๊บกับนายอะไรเนี่ย สุดท้ายก็ฆ่าเขาตายยิง4 นัด 5 นัด เพราะฉะนั้นก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าโอ้สมัยนี้จอดรถจอดอะไรก็ตายนะฮะ นะอยุธยา